ธนาคารไทยเครดิตนะครับแคมเปญประจำเดือนเมษายน 2568 นะครับบัญชีเงินฝากพิเศษ 3 เดือนคู่กองทุนรวมนะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่ 2.95% ต่อปีแน่นอนว่าแคมเปญนี้ต้องเป็นแคมเปญ ของผู้ที่ลงทุนในกองทุนรวมของธนาคารไทยเครดิตอยู่แล้วและอยากจะเอาเงินนะครับมาฝากสั้นๆกับทางธนาคารนะครับก็สามารถที่จะฝากตัวแคมเปญบัญชีเงินฝากพิเศษ 3 เดือนนี้ได้นะ 3 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แคมเปญนี้นะครับเปิดให้บริการตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 เมษายน 2568 สำหรับบุคคลธรรมดาที่ลงทุนในกองทุนรวมตามที่ธนาคารกำหนดและเปิดบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับโดยฝากเงินไม่เกิน 50% ของเงินลงทุนนะครับและทำการฝากภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันที่ซื้อกองทุนนั่นเองนะครับ โดยรายละเอียดของแคมเปญบัญชีเงินฝากนะครับเปิดให้บริการรับฝากตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ไปจนถึง 30 เมษายน 2568 สำหรับ ประเภทบุคคลธรรมดาที่ลงทุนในกองทุนรวมตามที่ธนาคารกำหนดไว้นะครับและเปิดบัญชีผ่านทางสาขาของธนาคารผู้ลงทุนสามารถรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษโดยมีจำนวนเงินฝากและเงินลงทุนขั้นต่ำดังต่อไปนี้นะครับเงินฝากประจำพิเศษตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไปสูงสุดไม่เกิน 50% ของจำนวนเงินที่ลงทุนในกองทุนรวมสูงสุดต่อรายไม่เกินนะครับ30 ล้านบาทนับรวมบัญชีเงินฝากประจำทุกประเภทยกเว้นบัญชีเงินฝากประจำทันใจและบัญชีเงินฝากประจำพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่ซื้อประกันชีวิตผ่านสาขาของธนาคารทุกระยะเวลาการฝาก ลงทุนในกองทุนรวมตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไปนะครับและรายชื่อเนี่ยเดี๋ยวเราไปเปิดเผยนะครับว่ารายชื่อเป็นอย่างไร ชื่อบัญชีนะครับเงินฝากประจำพิเศษและชื่อบัญชี ผู้ซื้อกองทุนรวมต้องเป็นชื่อเดียวกันเท่านั้นไม่รับบัญชีร่วมทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นบัญชีและบัญชีหรือบัญชีเพื่อบัญชีโดยเปิดบัญชีเงินฝากประจำพิเศษได้เฉพาะสาขาที่ซื้อกองทุนรวมเท่านั้นโดยนำหลักฐานสำเนาเอกสารคำสั่งซื้อกองทุนรวมมาแสดงต่อธนาคารในวันที่เปิด บัญชีระยะเวลาการใช้สิทธิ์ในการเปิดบัญชีเงินฝากประจำพิเศษภายในระยะเวลา 7 วันทำการนับจากวันที่ซื้อกองทุนรวมเท่านั้นและสามารถฝาก เพิ่มเงินนะครับได้ 1 รายการกรณีต้องการฝากเงินมากกว่า 1 รายการต้องทำการรายการฝากในภายในวันเดียวกัน ผู้กองทุนรวมทำความเข้าใจหน้าสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการลงทุนศึกษาข้อมูลหนังสือชี้ชวนสำคัญนะครับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.05% ถึง 1.45% ต่อปีจากอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับประจำพิเศษ 3 เดือนนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนอัตราดอกเบี้ยนะครับพิเศษมันมีอะไรบ้างกรณีเงินลงทุนนะครับจำนวน 1 ล้านถึง 4.99 ล้านบาท นะครับจำนวนเงินฝากสามารถฝากได้ตั้งแต่ 100,000 ถึง 2.5 ล้านบาทก็คือลงทุนเท่าไหร่เนี่ยฝากได้ไม่เกิน 50% ของเงินที่ลงทุน อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 2.55% จำนวนเงินลงทุนนะครับ 5 ล้านนะครับมากกว่า 5 ล้านถึง 9 ล้าน 9.99 ล้านนะครับจำนวนเงินฝากได้ตั้งแต่ 100,000 ถึง 5 ล้านบาทนะครับอัตราดอกเบี้ย 2.75% เงินลงทุนมากกว่า 10 ล้านบาทนะครับจำนวนเงินฝากตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไปอัตราดอกเบี้ย 2.95% นั่นเองนะครับนี่คือเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากนะเดี๋ยวมาดูกองทุนคร่าวๆกองทุนมันมีเยอะมากนะครับมีตั้ง 5 หน้าเนี่ยมี 4 หน้านะเดี๋ยวผมสไลด์ให้ดูคร่าวๆว่ากองทุนมีอะไรบ้างนะครับตัวอย่างนะครับไล่ไปนะกองทุนนะอันนี้คือรหัสกองทุนชื่อย่อกองทุนนะครับสามารถดูได้นะค่าธรรมเนียมการขายดูได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับสามารถเข้าไปดูกองทุนได้เลยนะครับเพราะบางคนซื้อกองทุนเอาไว้ใช่ไหมนะครับจะได้ใช้สิทธิ์ตัวเงินฝากประจำนะครับฝากแค่3เดือนเองอัตราดอกเบี้ยไม่ธรรมดานะครับมีทั้งหมด237 กองทุนนะครับ ลองดูนะ ประมาณนี้ ขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากธนาคารไทยเครดิตมาณที่นี้ด้วยนะครับสามารถที่จะไปฝากนะครับ ธนาคารไทยเครดิตได้หรือโทรสอบถาม 02 697 5454 นะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ